เอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวปกติไม่แพ้สมุนไพร และเอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวแพ้ง่ายหนึ่งในชุดดูแลสิวฝ้าหน้าใส REVIVE สิวเกิดจากปากรูเปิดของท่อไขมันอุดตัน และการหลั่งไขมันที่มากผิดปกติในช่วงวัยรุ่น เคร่งเครียด พักผ่อนน้อย ปัญหานี้ดูแลด้วยเอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวปกติไม่แพ้สมุนไพร และเอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวแพ้ง่าย ที่เป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ ช่วยลดเชื้อแบคทีเรีย การอักเสบบวมแดง การอุดตันปากรูเปิดท่อไขมัน เพราะมีสารสำคัญดังนี้ สารสกัดมะละกอ AHA BHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวหนังกำพร้าที่อุดอยู่ปากรูขุมขน จึงช่วยลดสิวหนอง สิวเสี้ยน สิวหัวดำ สารสกัดจากอบเชย งาขี้ม่อน ดอกคาโมไมล์ และอัลลันโทอิน ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดปัญหาสิวอักเสบ ระคายเคือง บวมแดง นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากรากชะเอมเทศ รากดอกโบตัน อาร์บูติน และซิงค์กลูโคเนต เอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวปกติไม่แพ้สมุนไพร และเอเซนส์แต้มหัวสิวสำหรับผิวแพ้ง่าย เป็นนวัตกรรมสูตรเข้มข้นพิเศษ ใช้เฉพาะที่ที่จำเป็นในการแต้มหัวสิวที่อักเสบ บวมแดง ให้สิวหายเร็ว